สวัสดีครับพบกับรายการ Metal Future นะครับวันนี้นะครับเราก็จะมาอยู่กับ ARK Skies of Nazca กันนะครับโอเคทีนี้นะครับเดี๋ยวเราจะลองไปดูกันเลยนะครับตอนนี้นะครับผมเพิ่งมาใหม่นะครับเพราะว่าผมขี้เกียจเปิดตอนแรกๆนะครับขี้เกียจใช้รีโมทยุทธผมเลยออกมาแบบนี้เลยนะครับเห็นไหมเต่าว่ายน้ำสบายเลยครับเมื่อกี้นี้ผมเห็นแมงป่องทะเลแวบๆนี่หว่าใช่ไหม ก่อนอื่นเลยครับ นี่คืออะไรอ่ะ กำลังว่ายน้ำอยู่ดีๆ เอาเลย ไม่รู้ว่าเลือดเท่าไหร่นะครับ มันใกล้จะตื่นแล้วครับแบบนี้มึงหลับไปให้ยาวเหอะพวกมึงเป็นซอมโดโดเก็บหินเลยครับเก็บไปเลยแค่เก็บแป๊บเดียวนี่ก็ได้เยอะแล้วครับแบบนี้เก็บไปเลยครับเก็บไปเลยเก็บไปเลยเก็บเท่าที่ทำได้นะครับเอาให้มันเท่ากับเตาเผาเลยครับแบบนี้นะครับตรงนั้นคืออะไรอ่ะไข่มอนโต้เหรอ ต่อไปต้นไม้ครับต้นไม้ต้นไม้ ปล่อยเลยครับปล่อยก่อนปล่อยก่อนเลยครับ ประมาณนี้ craft เลยครับของเก่ายังอยู่นะครับแบบนี้เอามาใส่ไว้ในเลขนี้เลยแล้วกันนะครับกลายเป็นที่ craft เฉยเหรอกูเอาบูปินมา craft เลยไงวะเอาบูปินมา craft เหรอไอพวกนี้คือ skin เนี่ย drop ไปเลยครับ drop ไปเลย drop แม่งเลยนะครับไอแบบนี้เสียเวลานะครับคราวนี้มันก็โอเคแล้วเฮ้ยไม่ไหวไม่ไหวเว้ยเฮ้ยมันมีนกขโมยของครับมันมีนกขโมยของนะครับแย่ดิ แย่ครับแย่ครับแบบนี้เอาแทสก่อนเลยดีกว่านะครับ เฮ้ยตรงนั้นมีฟินนี่หว่าฟินอยู่ตรงนั้นนี่เก็บฟินเก็บฟินก่อนเลยครับเก็บฟินก่อนเลยนกขโมยนกขโมยตามมาเปล่าวะ นึกว่าตามมาไอ้ห่าเอ้ย เห็นไหมเก็บทีนี่ได้เหล็กประมาณ5-6นะครับเยอะมากเลยครับแบบนี้ลองดูข้างบนก่อนข้างบนมีอะไรบ้างวะ เก็บให้เยอะเลยครับฟินนะครับ อย่าเผลอไปตีหางคอยาวนะครับตีแล้วมันไม่จบแน่นอนนะครับ มันจะตามจนกว่าเราจะตายนะครับแบบนี้นี่ไง ฟาร์มกันเลยฟาร์มกันเลย รีบเอาของรีบเอาของกันนะครับรีบเอาของกันเฮ้ยจะเดินไปไหนวะกดคีย์บอร์ดผิดนะครับแบบนี้ เก็บเรื่อยๆครับเก็บเรื่อยๆเอาเท่าที่เราทำได้นะครับแบบนี้เฮ้ยตรงนั้นมันสูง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 นะครับสูงมากเอาตรงไหนดีวะเฮ้ยลงตรงไหนดีอะ กระโดดตรงนี้เลยแล้วกันเอ้ย นี่แค่ต่อยเล่นๆนะเนี่ยต่อยโดนไม่โดนบ้างเนี่ยยังได้ไม้เลยครับแบบนี้นี่ไงเห็นไหมมีนางฟ้าด้วยเห็นยัง ผมลืมไปว่าผมลง mod อะไรเฮ้ย นั่นคืออะไรอะลองดูดิลูกดอกของพรรคนาเซียได้เบอร์รี่ดำมาอีกครับไอ้คอมบี้ไอ้คอมบี้ซอมบี้มึงได้ตายแน่นอนเฮ้ยมีดีโลด้วยดิ ตัวผู้ตัวเมียวะ ตัวผู้ตัวเมียตัวผู้เหรอ จับแม่งเลยครับ จับแม่งก่อนเลย พอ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  พอเลเวลเป็นพันแล้วครับ ต่อไปครับหนังเอาตัวอะไรดีวะ ตัวนี้เลเวลเท่าไหร่อะเลเวล120พี่โคมาแตก พี่โคมาแตกครับพี่โคมาแตกเราต้องจัดการมันก่อนเลยจัดการมันสามเขาจัดการเลยดีมากจัดการ ดี ดีมาก อะไรแล้วเอาดิ อยากตายก็ไม่บอก เนื้อหนังอยู่ในตัวสามเขาวะอ้าวไม่ได้อยู่นี่ มันตายแล้วมันไปอยู่ไหนวะกูต้องการหนังไอ้ห่าไอ้เหี้ย อะไรวะเนี่ยไม่เป็นไร มึงเลเวลเท่าไหร่วะฮะมึงเลเวลเท่าไหร่ มึงเลเวลเท่าไหร่ฮะเฮ้ยมึงเลเวล1,000เลยเหรอ160 160ไม่ยากไม่ยาก อะไรแล้วกูต้องการหนังมึงกูไม่ให้มึงสลบเว้ยฮะกูไม่ได้ให้มึงสลบตายดิ เมื่อไหร่เลือดของมึงจะออกวะเฮ้ย ฮะ อะไรมึงอะไรมึง อะไร ฆ่ามัน ฆ่ามันเลย จัดการ จัดการมันซะ จัดการมันดีมาก กูต้องการหนังพอดีเว้ยเฮ้ย ระวังระวังระวัง ระวังครับระวัง ไอ้สามเขามันอยู่ตรงแถวนั้นแหละ อะไรแล้วฮะเมื่อไหร่มึงจะตายสักที ฮะ เรียบร้อยแล้ว นี่ไงนี่ไงไอ้ลูกขโมย ไอ้ห่าเอ้ย อะไรของแม่งวะ ฮะกูรำคาญวะ มึงอะไรกับกูนักหนาวะให้มันลูกขโมยไอ้เชี่ยเอ้ยแม่งมาตอมกูอ่ะกลิ่นตัวกูหอมมากเลยไงวะคนโรคจิตชิบหายเลยวะ สามเขาตามมานี่ตามมา ตามมาเร็ว ขี้เกียจวะ เสียเวลากับแม่งครับแบบนี้เสียเวลามากๆเลย อะไรอีกเนี่ย ไอ้ดีโลอีกเหรอ แม่งเอ้ยเดี๋ยวจะจัดการมันเลยครับเป่าให้จัดการเลย นั่นไงต้องโดนดิต้องโดนดินั่นไงโดนแล้ว นั่นแหละฆ่ามันเลยเฮ้ยไอ้คอมปี้ คอมปี้อะไรมึงฮะ อะไรมึงวะ ฮะ เอ้ยแก ฆ่ามัน อะไรมึง อ้าวอ้าวเล่นกับใครไม่รู้เรื่องฮะเอาไงเอาดิเอาเลยมาดิฮะ สามเขากูไม่ได้อัพนะเว้ยเอาดิ เอาดิชนแม่งลงน้ำเลย เอาดิ ซ้ำเติมอีกได้ป่ะเนี่ยฮะ ไม่ถนัดว่ะ กูต้องอัพ damage ให้มันแล้วมั้งสามเขาอะไอ้แบบนี้ตายแล้วเหรอ ดีแล้วตายแล้ว ไม่ต้องไปเก็บมันครับ เก็บมันเดี๋ยวได้สมองมาอีกนะครับไอ้แบบนี้เดี๋ยวผมจะทำที่ขี่สามเขาเลยครับที่ขี่สามเขาเนี่ยผลิตที่ขี่เลยครับแบบนี้ผลิตแม่งเลยเรียบร้อยผลิตแล้วใส่ที่ขี่ไปเลยครับโดยไม่ต้องเสียเวลานะครับไอ้แบบนี้ผมอัพ damage ผมอัพอะไรแล้วนะครับแบบนี้ให้อาหารมันกินซะให้อาหารมันกินเลยครับแบบนี้นะครับเก็บเนื้อไว้ในตัวมันด้วยเนื้อจะได้อยู่นานๆครับแบบนี้นะครับเพิ่มน้ำหนักไปอีกนิดนึงน่าจะเป็นสายฟาร์มก็ต้องเพิ่มน้ำหนักนะครับไปเอาไม้ก่อนเลยเอาไม้ก่อนเลย นั่นไงเฮ้ยอะไรอ่ะมันมีพวกคาโน่ด้วยครับมีพวกคาโน่ด้วย เอาดิ มันใช้แรงกระทืบใช่ไหมเอา damage โหดๆไปเลยครับแบบนี้เอาให้โหดๆไปเลยประมาณสักเอาให้สุดไปเลยครับแบบนี้อะไรแล้วไอ้นกฮะ ตามหมาเปล่าตามหมาเปล่ามาดิ หมาเปล่า ไม่กล้านี่วะ อะไรฮะคาโน่แก ตายซะ ฟาร์มเนื้อฟาร์มหนังมาอีกเหรอได้เคราตินได้พันเลยครับเคราตินได้เยอะมากเลยแถมได้อะไรกันแถมได้เลเวลเพิ่มอีกครับแบบนี้เพิ่มอีกครับเพิ่มอีก มันจะได้แข็งแกร่งขึ้นนะครับแข็งแรงขึ้น นี่มันช้างคอรับติดเชื้อนี่หว่า ได้ไงอ่ะเฮ้ยเอาไงเล่าฮะ อะไร เฮ้ยเฮ้ยนกจิ๋วนกจิ๋วนกจิ๋วเขาอะไรเล่าฮะไอตะขาบเอ้ย เอ้ยกีก้า งูมาอีกครับงูมาอีก งูมันมาแล้วงูมันมาแล้วไอแบบนี้อ๋อมันสู้กับไอ้นี่นี่หว่าสู้กับกีก้าคอรับอยู่ครับทำไมพวกคอรับมันมาเกิดตรงแถวนี้วะปกติมันต้องอยู่ในทะเลทรายนี่มันเป็นไปได้ทั้งหมดครับอะไรก็เป็นไปได้ทั้งหมดแหละเราจะบ่นจะว่าอะไรไม่ได้มากนะครับ เราไม่มีเวลานะครับที่จะต้องมาเล่นกับมันเอเลน่าเอเลน่าอย่าเพิ่งจับอันนี้คือกิ้งก่าเนาะ กิ้งก่าก็อย่าเพิ่งนี่คืออะไรคือเต่าน้ำแข็งใช่ไหม มีเจอเบลด้วยเฮ้ยนกตัวนี้จับด้วยอะไรอะจับ passive เหรอ ต้องให้อะไรมันกินล่ะไอ้นกตัวนี้ มันกินอะไรวะ เปิดมุมกล้องเลยครับเปิดมุมกล้องเลย มันเป็นนกจากแอปพลิเคชันมันกินอะไรอะเลเวล120ครับตัวนี้สามเขานี่สีไม่ดีเลยวะผมขออนุญาตเปลี่ยนสีได้ป่ะเนี่ยฮะ ผมจะได้จำสีได้ขออนุญาตแล้วกันนะครับเรียบร้อยครับขอเปลี่ยนสีเหมือนกับนกเรียบร้อยแล้วตัวนี้ นี่ไงเป็นสามเขาที่โอเคแล้วครับตอนนี้ทำไงต่อดีเฮ้ยมีสไปโนด้วยนี่หว่าถ้าเราฆ่าสไปโนอย่างนี้ได้ก็โอเคดิแถมยังมีอีแรงด้วยครับ อีแรงตาย ว่าไงบริโอนิกตายซะ เราได้เนื้อจากบริโอนิกด้วยครับแบบนี้คือไม่ต้องแสดงผลผมก็รู้แล้วครับแบบนี้เฮ้ยมีกวางเรนเดียร์ด้วยนี่ กวางจับด้วยอะไรอ่ะ passive หรือเปล่า ไอ้กวางแบบนี้ เฮ้ยมันมีช้างซอมบี้ด้วยนี่หว่ามันมีช้างซอมบี้ด้วยครับอันนี้เป็นลูกกวางหรือเป็นอะไรอ่ะจับ passive หรือเปล่าหรือ tame KO พอไม่ต้องเลิกตาม ปิดทันเลยครับเพื่อเห็นธรรมชาติโดยแท้จริงแบบนี้เฮ้ยแต่ดีนะที่ช้างแม่งไม่ทำอะไรนะครับแบบนี้ เราต้องระวังเหมือนกัน มันมีนกจิ๋วด้วยวะ เห็นไหมปกติสัตว์ของภาคนาเซียเนี่ยสีสวยมากเลยครับแบบนี้นะครับสีสวยจริง เฮ้ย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 มึงอะไรเล่าฮะมึงอะไรฮะ ไพมอลเหรอฮะมันเป็นไพมอล อะไรแล้ว ฮะอะไรตายซะ ตาย ไพมอลสไปโนเหรอ อะไรฮะอย่าคิดว่ากูกลัวมึงนะเว้ยเอาดิเอาดิฮะระหว่างกูเลือดสาดกับมึงตายใครดีกว่ากันใครเจ๋งกว่ากันฮะเอาไง ฮะ สามเขาธรรมดานะเว้ยอย่ามายุ่งนะเว้ยสามเขาธรรมดานะเว้ยเฮ้ย หมาป่าน้ำแข็งเฮ้ย เฮ้ยหมาป่าน้ำแข็งหมาป่าน้ำแข็งหมาป่าน้ำแข็งครับไอ้แบบนี้ เราต้องระวังหน่อยแล้ว ระวังระวังระวัง เราต้องระวังครับแบบนี้ ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว ตามกูมาไหมเนี่ยฮะหมาป่าน้ำแข็งอย่างเงี้ย ว่ายน้ำครับว่ายน้ำสัตว์ของภาคนาเซียเนี่ยมีความทรงพลังของมันอยู่แล้วครับแบบนี้นะครับ ยังไงบอนโต้ นี่มันแรดน้ำแข็งหรือเปล่าวะ แรดสีอะไรอ่ะ เป็นแรดอะไรวะแบบนี้ กูเอาคิตินก่อน อย่าไปโดนแรดเลยครับ แรดตัวเนี้ยผมอยากได้เหมือนกันวะ อะไรวะ ฮะขอเคราตินหน่อยดิ ขอเคราตินก็พอแล้ว ขอเคราตินโอเคเฮ้ยนอน เฮ้ยกูอยากได้ไข่มุกจากมึงพอดีเลยมึงมานี่มึงมานี่มามึงมานี่เลยมึงมานี่ซะ ตายซะ อะไรฮะเฮ้ยใยใช้ไม่ได้ผลกับกูเว้ย ต่อให้มีใยกูก็เดินไวได้อยู่ดีเว้ย เห็นไหมล่ะเฮ้ยสไปโนไฟไม่ต้องไม่ต้องพี่เล็กคิดว่ากูกลัวมึงหรือไงฮะ อะไรมึงจะทำอะไร ฮะ ไอ้ห่า ตายซะ เฮ้ยทีเล็กเทคทีเล็กเทคเว้ยเฮ้ย อยู่ดีๆกูมาว้าวตรงนี้เฉยเหรอ อะไรวะเฮ้ยมีกีก้าด้วยครับแบบนี้ ดูดิเงาของผมลอยเลยครับแบบนี้อะไรฮะไอตะขาบเอาดิลงถึงพื้นก่อนครับแบบนี้ เอาเลยมาอยู่ไหน ตะขาบใช่ไหมเอาดิ มาเลย มาเลย เฮ้ยระวังด้วยครับระวังด้วยครับเฮ้ยทำไมมันกัดแล้วมันเลือดสาดวะ อะไรฮะตะขาบมาเลย มาสิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยระวังระวัง ระวังครับระวังครับแบบนี้ เอาดิ มาเลย อ้าวตายแล้วเหรอ แป๊บหนึ่ง อะไรเฮ้ยมึงอย่ามาแย่งเนื้อกูมึงอย่ามาแย่งเนื้อกูเว้ยสัตว์ฮะมึงเก่งนักเหรอให้พายแมวตะขาบฮะเก่งนักเหรอ มีสามเขาด้วยครับแบบนี้เอาไม่ล่ะตาย เอาดิ ไอ้สัตว์ไก่งวงไก่งวง กูตายหาแน่นอน ตายตายครับตายครับ ต้อง up เวลต้อง up damage ก่อนนะครับแบบนี้ เราถึงจะสู้มันได้อะไรฮะจระเข้อะไรฮะอะไรมึงฮะทำไมเล่าทำไมวะเหี้ยกูไปกินมันทำไมวะสมองกินแล้วมีค่าสลบตายห่าเลยแบบนี้ เฮ้ยกูต้องหาเบอร์รี่วะ อะไรให้ปิงตาย ชนที หลุดเลยเหรอวะ เฮ้ยลูกไอ้เข้นี่ลูกไอ้เข้ตายซะ เดี๋ยวมันโตมาเดี๋ยวมันก็ทำร้ายเราอีกครับแบบนี้นะครับ ผมจะไปเชื่อใจมันได้ยังไงล่ะ เพราะผมโดนมาเยอะแล้วนะครับผมมีประสบการณ์มากพอที่ผมจะพูดแบบนี้ได้นะครับไม่งั้นผมคงไม่พูดออกมาง่ายๆอย่างนี้หรอกนะครับ คงไม่พูดออกมาง่ายๆแบบนั้นหรอก ไหนว่าที่ฟาร์มเบอร์รี่ไหนวะอดอาหารนี่วะหิวหิว หิวสินะเฮ้ยสเตโกเว้ยเฮ้ยสเตโกสีสวยมากเลยครับแบบนี้เป็น primal ด้วยนะครับ เป็น primal ด้วยมีผมมีขนนะครับแบบนี้ นะครับ เห็นหรือยังล่ะ ฟาร์มก่อนฟาร์มก่อนฟาร์มแม่งเลยถอยหลังฟาร์มถอยหลังฟาร์มครับ แม่งเอ้ยสักโดนคอยาวอีกอะไรนะคาโน่ ว่าไงฮะ วันนี้ผมได้ของเยอะมากเลยครับแบบนี้นะครับไม่ได้มาง่ายๆเลยอะไรทูดอน ฮะเอาไม่ใช่นี่โอเวอร์แรปเตอร์นี่หว่า ไอพวกตัวขโมยไข่ครับไอแบบนี้ ผมชอบวิหารลอยฟ้ามากเลยครับแบบนี้เฮ้ยแล้วน้ำแข็งก็มาว่ะ ทำไมตรงนี้เจอสัตว์ได้เพียบจังเลยวะสัตว์ของภาคนาเซียนี่เกิดดีมากเลยครับดีมากๆเลยล่ะ ดีมากกว่า Primal Fear อีกนี่มันสามเขาอะไรวะ ของ Aberration หรือเปล่าแบบนี้ คงไม่ใช่ป่ะ ผมไม่ใช่นะ อ๋อถ้าสามเขาของ Aberration อาจจะมีสีอย่างนี้ครับเฮ้ยนี่ไง ลงก่อนลงก่อน ลงก่อนครับแบบนี้นี่เป็นตัวผู้ตัวเมียวะเฮ้ยตัวผู้นี่เลเวล1,000ด้วย เป็นเลเวล1,000พอดีเลยครับแบบนี้ถ้ามันจับ passive ได้ก็โอเคดิลูกดอกยาสลบได้เท่าไหร่แล้วเนี่ยเฮ้ยได้11ดอกเว้ยเฮ้ย11ดอกก็ดีถมแล้วครับแบบนี้เดี๋ยวทำการผลิตลูกดอกกันเลยครับลูกธนูกันเลยนี่ไงลูกธนูธนูเอามาใส่ในเลขไหนดีวะเลขนี้เลยแล้วกันนะครับแล้วก็ใส่ลูกดอกอันนี้มาเลยไม่รู้ว่าค่าสลบเท่าไหร่นะครับแบบนี้ อะไรฮะเอาดิเอาเลยมาดิตายซะ เฮ้ยนกสามารถจับ passive ได้หรือเปล่าวะแบบนี้ถ้าจับ passive ได้ก็โอเคดิผมต้องการก้อน spy card เหมือนกันเว้ยเฮ้ยอะไรฮะพีโคมาแตกอะไรฮะตาย ตายซะ ทำไมมันมาเพียบจังเลยวะเฮ้ยทำไมมันมาเพียบจังเลยอะ ฮะไอพีโคมาแตกตายซะแม่งเฮ้ยชนทีกระทืบลงดินเลยครับไอตัวนี้อะไรฮะอะโลอะไร ฮะอะไรฮะคอมปี้ฮะ มึงตายไปก่อนไป เก็บเบอร์รี่ซะ เก็บไปซะเก็บไปซะ มันจะได้มีกินครับตรงนี้นะครับมันจะได้มีกิน นะครับ เราอยากจะปะทะกับไก่งวงให้ได้วะเอาไงดีวะ เฮ้ยมันมีสามเขาตัวนี้อีกครับ อะไรอะ อะไรวะฮะ มันเป็นซอมบี้เหรอเอ้ยตาย จับ passive ได้หรือเปล่าวะแบบนี้ถ้าจับ passive ได้ก็โอเคแล้ว นี่ไงว่าแล้วต้องจับ passive ครับแบบนี้ เรามีเนื้ออะไรให้มันกินบ้างเนี่ยเอาเนื้อปลาไปก่อนครับแบบนี้หยิบมาครึ่งนึงเลยใส่ในไว้ในเลขศูนย์เลยครับแบบนี้เฮ้ยกูต้องการนกเว้ยเฮ้ยนกอยู่ตรงไหนบ้างเนี่ยเฮ้ยตัวนี้เป็นตัวผู้ตัวเมียเลเวลเท่าไหร่อะ เลเวล40ไอ้เหี้ยมึงอยากเกิดเถอะไอ้สัตว์เลเวลน้อยขนาดนี้มึงเกิดทำเหี้ยอะไรวะกูเอานกข้างบนดีกว่าเว้ยเฮ้ยวิ่งไปเลยวิ่งไปเลยครับแบบนี้เมื่อกี้ผมเห็นนกข้างบนนี่เมื่อกี้นกสีสวยนะครับเมื่อกี้นกสีสวยด้วยนะครับมันหายไปไหนวะอย่าล้อเล่นนะเว้ย กูต้องการจะจับนกนะไม่ได้อะไรเลยเหรอวะไม่รู้ว่ายิงกี่ดอกครับไอตัวแบบนี้ค่าสลบนี่ไม่รู้เท่าไหร่นั่นไงไอตรงนั้นมีสัตว์น้ำอีกด้วยครับแบบนี้นะครับมีสัตว์น้ำด้วยผมต้องฆ่าใครอีกวะ มันถึงจะได้ลูกดอกอีก ผมต้องไปฆ่าไอวานละมาดิ อย่าคิดว่ากูกลัวมึงนะเว้ยเอาดิเอาดิตาย มาเลยตายซะ กูได้อะไรมาวะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยมี Ancient ด้วย Ancient Mosasaur ว่าแล้วไง แม่งเอ้ย อะไรแล้ว Ancient ฮะ อะไรมึงมีหันมามองด้วยนะ อะไรฮะไอโมซาซอเข้ามาดิ มึงอย่าคิดว่าเป็น Ancient แล้วมึงทำอะไรก็ได้นะกูทำอะไรได้บ้างเนี่ย ค่า Primal แล้วได้อะไรบ้างเฮ้ยไม่ได้เหี้ยอะไรเลยวะเฮ้ยได้แต่ของ corrupt เว้ยเฮ้ย ไม่ได้อะไรเลยครับแบบนี้ ได้อะไรไหมเนี่ยอะไรคอมปี้ ฮะกูไม่มีเวลาเล่นกับมึงนะเว้ย Primal สีสวยจังกูอยากได้มึงจังเลยอ่ะฮะได้หรือเปล่า Primal แม่งค่าสลบน่าจะเป็นแสนว่ะลูกดอกของพักนาเซียของผมคงไม่ถึงแน่นอนครับแบบนี้ นะครับคงไม่ถึงแน่นอนเลย ทำไงดีวะเอาไงดีอ่ะ เฮ้ยก็เอาไงดีวะ ต้องฆ่าใครดีอ่ะ เมื่อกี้ผมเห็นไก่งวงครับ ไก่งวงเนี่ยอันตรายมากเหมือนกันนะครับแบบนี้ ยังหาบ้านไม่เจอเลยครับผมต้องหาบ้านแล้วตอนนี้ ไม่ใช่ดิผมต้องหาทำเลบ้านแล้ว ทำเลบ้านกูอยู่ตรงไหนดีวะ ทำเลบ้านทำเลบ้านนะครับทำเลบ้าน นี่มันไพหม้อปลาหรือเปล่าวะแบบนี้ นะครับ ตามกูมาไหมเนี่ยเฮ้ยตามกูมาด้วยเอาแล้วไงเอาแล้วไงแบบนี้ เอาแล้วไงครับ ไททันไททัน ไททันจับด้วยอะไรดีวะไม่อย่าบอกว่าค่าสลบเป็นล้านอ่ะในแบบนี้ นี่ไงมีตัวมาให้แจมเยอะเลยครับแบบนี้ นะครับ มีตัวมาให้แจมเยอะเลยอะไรแล้วฮะสไปโนอะไรเอ้ยตายดิ ฮะตายซะ ผมคิดว่าผมได้ของมาเยอะพอควรแล้วแบบนี้นะครับเฮ้ยตุ่นซอมบี้นี่หว่า เฮ้ย ไม่รู้ว่า ชนมันไปแล้วมันได้อะไรครับแบบนี้ ว่าไงครับไพมอลไพมอลฮะ ขอหนังแม่งเลยฮะเอ้ยเก่งนักใช่ไหม สามเขาธรรมดาของกูเนี่ย ก็สามารถฆ่าไพมอลได้แล้วเห็นหรือยังฮะ ทำเลกูจะเอาที่ไหนดีวะไอ้แบบนี้ เนี่ยถ้าเป็นสามเขาของไดโนวอลเขานะครับมันสามารถฟาร์มหินได้ด้วยนะครับแต่นี่มันฟาร์มไม่ได้นะครับแบบนี้ ฟาร์มไม่ได้จริงๆ นะครับ กูอยู่ที่ไหนดีเนี่ย เฮ้ยตัวสะท้อน damage ขอเคราตินด้วยกันนะขอโทษด้วยกัน ขอเคราตินเลยไอ้แบบนี้ ว่าไงขอเคราตินเลยแล้วกัน ทำไงดีล่ะทำไงดีเอ้ยอย่าขวางดิ สวยงามจริงๆดูสิ สวยงามมากเลยครับแบบนี้ เฮ้ย เป็นอะไรที่สวยงามโคตรๆเลยอะ สวยงามโคตรๆเลยตายซะ เฮ้ยโทนี่ดากอนโทนี่ดากอน ระวังครับระวังครับ ผมเร็วกว่ามันแน่นอนมันตามเรามาไหมแบบนี้ตามมาครับตามมา เดี๋ยวมันก็หยุดตามถ้าเราเร็วกว่ามันนะครับไอ้แบบนี้อะไรฮะอโลอโลฮะอะไรอะโล เฮ้ยแมงไคโลด้วยวะแองโคลจาก passive หรือเปล่าวะแบบนี้ กูขอด้วยกูขอด้วย กูขอด้วยกูขอด้วยอะไรอะเลเวลอะไร เลเวลประมาณนี้ใช่ไหมฆ่ามันเลยฆ่ามัน เฮ้ยไอ้นกตัวนี้อีก เฮ้ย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  อะไรแล้วไอ้โดโด้ฮะแก ตายซะ อยู่ไหนวะไอ้เควสซอ อะไรเนี่ยเฮ้ยมันทำอะไรของมันวะ อะไรให้โกเลมแก ตายซะตายดิตายฮะกูไม่กลัวมึงเว้ยเฮ้ยเลือดของมึงออกมาเรื่อยๆเว้ยลองดูว่าใครแรงกว่ากันฮะลองดูไหมล่ะฮะเอาดิ แก โชคดีอะไรปานนี้ว่าได้ของจากโกเลมพอดีเลยครับแบบนี้ผลิต spy card ได้แล้วผลิตได้แล้วครับแบบเท่านี้หัวมองเห็นอะไรได้แล้วขอบคุณโกเลมมากเลยว่ะไอตัวนี้ค่าสลบดีว่ะเฮ้ย คราวนี้กูมองเห็นค่าสลบของมันได้แล้วแบบนี้แองโคลเลเวลน้อยครับน่าเสียดาย สีมันเป็นของสีของภาคนาเซียก็จริงครับแบบนี้นะครับแต่ต้องดูทีเล็กว่ะอยากได้ทีเล็กตัวนี้มากเลยอ่ะ เฮ้ยค่าสลบเป็นแสนได้เหรอวะ ดูดิว่ากูมีลูกดอกเท่าไหร่ลูกดอกกูมี11ว่ะ ยิงไปแล้วได้เท่าไหร่วะไอ้ค่าสลบแบบนี้ อะไรของมึงฮะไอเอ็ก ใช่ไหมไอแบบนี้ เฮ้ยมาอีกแล้วว่ะ เฮ้ยมึงเลือดเท่าไหร่ ฮะ50,000มาไหมล่ะฮะเอ็กโกเลมเอาดิมาเลยมาดิมาเลยมาเลยไป ลงไปฟาร์มแม่งเลยครับแบบนี้นะครับฟาร์มแม่งเลย ได้ของดีเพียบเลยครับเห็นไหมโกเลมเนี่ย ถือว่าเราโชคดีมากแค่ไหนแล้วครับที่เราจะต้องมาฟาร์มอะไรนั่นฟาร์มนี่กันนะครับแบบนี้ นะครับ ฟาร์มเรื่อยๆครับนี่ค่าสลบเป็นแสนเว้ยเฮ้ย ไม่รู้ว่ากูจะจับมันได้หรือเปล่าวะแบบนี้ ลูกดอกของกูนี่จะถึงไหนเท่าไหร่เนี่ยฮะ อย่างมากก็ประมาณสัก 3-4 หมื่นน่ะค่าสลบแบบนี้นะครับ ลูกดอกฟรีๆกูเอามาจากที่ไหนอีกเฮ้ยหรือว่ากูต้องไปฆ่าไททันวะ ถ้าเกิดว่ากูฆ่าไททันได้ก็โอเคดิ ฆ่าใครดีอะ ฆ่าไพมอสไปโนด้วยกันเอาไหมล่ะเฮ้ยลองดูดิค่าสลบเท่าไหร่แสนกว่า อะไรเฮ้ยมึงอย่ารังแกคนมึงอย่ารังแกคน ฮะอย่ารังแกคนดิวะ อย่ามารังแกคนเว้ยอะไรฮะไอพวกแมลง ฮะอะไรเล่า ไอ เฮ้ยตัวนั้นเป็น Primal Spino หรือเปล่าวะแบบนี้ เอาแม่งเลย กูชักจะติดใจของที่มัน drop มาแล้วอะ อะไรฮะ อะไรแล้วของ drop มาเพียบเลยครับถ้าค่าอีแรงได้ นะครับของก็จะ drop ดีนะครับแบบนี้ เฮ้ยกอเนื้อปลาก่อนกอเนื้อปลาก่อน ได้เนื้อปลาอะไรเปล่าวะแบบนี้เอ้ยไม่ได้วะ นี่ถ้าอยากได้เนื้อครับเอาเนื้อไอ้นี่มาเลย เอาเนื้อไอ้นี่แม่งเลยมาเลยมาเลย มาดิ ได้เนื้อแล้วครับแบบนี้ เนื้อดีเนื้อดี เนื้อดีมีคุณภาพนะครับกูอยากได้อะไรกูได้มา ประมาณนี้แหละ เหนื่อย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  เหนื่อยที่จะทำคลิปนะครับแบบนี้แต่ก็ต้องทำอ่ะมันเป็นงานของเรานี่ อะไรฮะคอมปี้อะไรฮะกูจะจบคลิปแล้ว กูจะจบคลิปแล้วเว้ย มันพอเหอะเฮ้ย raptor เฮ้ย pygmy สู้กับ raptor ครับแบบนี้ตายไปทั้งคู่เลยไป ตายไปซะ แต่ใช้พลังงานสูงนะครับสูงใช่เล่นเลยนะครับแบบนี้ นะครับสูงใช่เล่นเลยโอเคครับใครที่ชอบสลับคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับรายการ Metal Future ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ